สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำการใช้โปรแกรม Proteus นะครับในการ ออกแบบ PCB นะครับเป็นการแนะนำแบบเบื้องต้นนะครับผม ก็เราเลือกที่ New Project นะครับ ต่อไปแล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ผมตั้งเป็น test นะครับ test Proteus แล้วกัน PRO โอเคนะครับ เลือก directory ที่เราต้องการนะวันนี้ผมแค่เป็น my document แล้วกันง่ายๆ เลือกขนาดกระดาษนะครับเราต้องการขนาดไหน A4 แล้วกัน next กด next ไปเลย finish โอเคทีนี้ก็ได้พื้นที่มาแล้วครับ วิธีเลือกอุปกรณ์ก็เราไปที่สัญลักษณ์ op amp นะครับ หรือว่า component mode คลิกไปเลยนะครับ แล้วก็กดที่ตัว P ทีนี้เราจะพิมพ์หานะครับอย่างเราต้องการ ปุ่มกดสักปุ่มหนึ่ง UTT นะครับ โอเค ก็เลือกมาแล้ว double click ไปนะครับ double click เฉยๆมันก็จะไปอยู่ที่ด้านซ้ายมือนะครับ เป็น list อุปกรณ์ ต่อไปก็เป็น LED แล้วกัน red โอเค double click ไปนะครับ ต่อไป resistor นะครับสมมติเราต้องการ resistor RES นะครับ ก็จะมีให้เลือก เป็นขนาด 0.6 วัตต์ หรือว่า 104 วัตต์นะครับ ถ้าเราต้องการใส่ค่าแล้วก็ MIN RES C C K 7 ก็คือ 4.7K นั่นเองนะครับ 104 วัตต์ ต่อไปก็ B S BC นะครับ BC 548 ทรานซิสเตอร์นะครับ เลือกได้ว่าเราต้องการ footprint แบบไหนนะครับ ก็เลือกเป็นอย่างนี้แล้วกัน เพราะว่าส่วนใหญ่ที่มีขายก็จะเป็นอย่างลักษณะอย่างนี้นะครับ footprint จะเป็นลักษณะแบบนี้คง ลักษณะลำตัวนะครับของตัวถังของทรานซิสเตอร์นี่ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็โอเค ทีนี้เราก็ได้หนึ่งวงจรแล้วอาจจะให้ดูวงจรง่ายๆวงจรหนึ่งนะครับ เป็นวงจรกด ปุ่มนะครับ แล้วก็ทำให้สั่งให้ LED ติดดับตามที่เรากดแล้วกัน โอเคครับ กดโอเคเข้าไป หรือว่า Enter ก็ได้นะครับ ทีนี้ เราก็ออกแบบวงจรก่อนเลย เรา เลือกปุ่มกดมาหนึ่งปุ่มนะครับ ตัวต้านทานหนึ่งตัว 7K ทรานซิสเตอร์ 1 ตัว โอเค LED ให้ถูกขานะครับ เราไม่ต้องผมไม่ต้องบอกนะครับว่าขาไหนเป็นขาไหนนะ วันนี้เราใช้ขาแคโทดนะครับ เพื่อ เราจะให้เนี่ยแรงดัน ไฟตรงนะครับ ไหลผ่าน ตัว LED มาแล้วก็ไหลให้ลงกาวแล้วออกแบบวงจรคร่าวๆง่ายๆนะ power นะครับใส่ได้ หลายแบบนะครับ ผมจะแนะนำวิธีง่ายๆ คือกดที่ตัวนี้นะครับ terminal mode นะครับ power และ power นะครับ ดับเบิลคลิก บวก เราจะให้เป็นเท่าไหร่ดี12 โวลต์ 9 โวลต์แล้วกัน บวก 9 โวลต์ ใส่ R ให้มันนักตัวนึงเพราะว่าแรงดันมันจะ เยอะไป ปกติ หลอด LED เนี่ยประมาณน่าจะ3 โวลต์น่าจะทำงานได้ ทีนี้ก็ กำหนดแรงดันไบอัสที่ขา B นะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะ ใช้เป็นอันนี้ละกัน DC คลิกที่นี่นะครับเนี่ย generator mode นะครับ แล้วก็เลือกเป็นสัญญาณ DC ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับกำหนดเอาสัก 3.3 โวลต์แล้วกัน โอเค ยังไม่หมดนะครับเลยไปที่เดิมนะครับ อันเนี้ยตัวเนี้ยเรียกว่าอะไรนะ Terminal Mode นะครับเลขที่9โอเคนะครับก็ลองกดรันดู LED ติดนะแต่ว่าติดเบามากเลย ผมจะ ติดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าติดสว่างน้อยมาก โอเคนะครับติดละ กดตัวนี้ค้างไว้มันก็ค้างนะครับ ทีนี้ออกแบบ PCB นะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องดูว่า กด stop ก่อนนะครับ อย่าลืมกด stop งั้นมันจะล็อกไว้ทำอะไรไม่ได้ ดูว่ามันมี footprint หรือยัง คือมีขาของมันหรือยัง พวก รูเจาะต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองคลิกดูนะ Package Tool ก็ได้นะครับ เราจะเห็นว่ามันมีแพ็กเกจแล้ว แต่ LED เนี่ยมันยังไม่มีนะครับ Make Device มันยังไม่มีแพ็กเกจนะครับ LED ตัวนี้นะ No package เราก็คลิกขวานะครับที่ตัว LED แล้วก็ make device กด next นะครับ next next ไปเลย next ไปแล้วก็คลิก package browse นะครับ หาพิมพ์ว่า LED แล้วกัน มาละทีนี้มันก็มีเอาให้ละแพ็กเกจที่เขาสร้างไว้ให้แล้ว เราสามารถเอาไปใช้ได้เลย กด next ไป next ไปเลยก็ได้ไม่ต้อง อันนี้ผมไม่รู้ผม next อย่างเดียว button ก็เช่นกันนะ ขวาไป มันไม่มีอยู่แล้วไงเมื่อกี้ package browse button โอเคเห็นไหมมีละ next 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 oh yes โอเค เรียบร้อยแล้วครับแพ็กเกจมีครบแล้วตอนนี้ การออกแบบ PCB แล้วก็มาคลิกที่นี่นะครับ PCB layout โอเค ก่อนอื่นเราควรจะทราบขนาดก่อน board edge คือเป็นการแสดงลายแผ่นปริ้นหน้าที่เป็นสีเขียวนะครับ คลิกที่ board edge คลิกที่นี่ก่อนก็ได้สี่เหลี่ยมกรอบสี่เหลี่ยมนะ board edge นะครับ แล้วคลิกที่เป็นสีเหลือง แล้วก็เลือกแล้วก็คุมคร่าวๆนะครับ หรือว่าเราต้องการเปลี่ยนคลิกตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ change layout change layer นะครับ ทีนี้เราอยากรู้สมมติความยาวเท่าไหร่ อันนี้เป็นตัวบอกความยาวนะครับ ตัวนี้คลิกที่ dimension mode นะครับ ก็มาเลือกก็มาลาก การเปลี่ยนหน่วยนะครับ ก็คลิกขวา edit property นะครับ เปลี่ยนเป็น C นะครับ เราจะใช้หน่วยเป็นเซนติเมตรนี่ก็เป็น 5.8 เซนแล้ว <coughs> ออกแบบนะครับ ก็เราเลือกวิธีง่ายๆคือถ้าวงจรอุปกรณ์น้อยๆเราเลือกจากอุปกรณ์ที่เริ่มตั้งแต่ซ้ายไปขวานะครับ ปกติโดยทั่วไปอยู่แล้ว ก็เริ่มจากนี่ก่อนเลยไม่ใช่ดิ เราคลิกที่นี่นะครับ คลิกที่ตัวนั้นเป็นรูป op amp นะครับ แล้วก็เรามาเลือก button ของเราอยู่ไหนเราไม่มีนี่ button ปุ่มกดเรา เดี๋ยว ผมกดแล้วหาย เราใส่ไป กำหนด reference ให้มันก่อนแล้วกัน add edit add กด add ไม่ได้ ขออภัยนะครับ เนื่องจากไม่ได้ทำนานก็ลืมนะแพ็กเกจ เลขใหม่แล้วกัน PUTT การ add package นี่ถ้าไม่ติดอะไรเดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีนะ อันนี้ก็ดูลองทำตามดูก่อน ลองเปลี่ยนให้มันใหม่ โอเค ได้แล้ว น่าจะได้แล้ว มาแล้วครับ button ปุ่มกด ใหญ่เบ้อเลย button มาแล้วมีเมื่อกี้มีอะไรแล้วก็ไล่ไปนะ R1 R1 พยายาม จัดให้มัน ง่ายๆนะครับ R1 ต่อไปก็แล้ว นี่ หมุนได้นะครับหมุนตัวนี้LED R2 ทีนี้ R2 มันแต่ตัวนี้มันต่ออยู่กับแหล่งจ่ายแต่ว่าเรายังไม่มี terminal ให้มัน แล้วก็ใส่ terminal ให้มันก่อน T B L O C K T box นะครับก็เป็นตัว T box สีเขียวๆที่เป็น2 pin เคยเห็นอยู่แล้ว บวก2กำหนดชื่อมันนิดนึง VDC นี่ก็ลงกาวนะครับ นี่ล่ะ อันนี้ก็เช่นกัน อันนี้ตั้งชื่อว่าอะไรดี bias เลย อย่างที่เราจะ simulate ไม่ได้นะ เพราะว่ามันจะฟ้อง เราต้องไปคลิกขวาให้มันก่อนนะไม่ใช่ double click ไปแล้วก็ กดอะไรนะ exclude from simulate นะครับ โอเคนี่ก็ simulate ได้แล้ว กดปุ๊บ โอเค การออกแบบก็เลือกอุปกรณ์มาวางตามที่เราต้องการนะครับ จะวางมั่วๆไปก่อนนะ เพื่อความง่าย ระวังอย่าให้มันไปซ้อนกัน การออกแบบนะทำให้มันเล็กที่สุดได้ก็ดี เพราะว่า ถ้ามันใหญ่ๆเนี่ย เสียค่าแผ่นปริ้น คิดเป็นตั้งแต่เป็นตารางนิ้วแพงนะครับ พยายามออกแบบให้มันเล็กที่สุด เท่าที่จะเล็กได้ แล้วก็ไม่ใช่เล็กอย่างเดียวนะ เล็กแล้วก็ เล็กแล้วให้มันไอ้นี่หน่อย ขาเขยให้มันแบบ ไปชิดกันมาก โอเค ทีนี้เราจะมา routing แล้วก็คือการเดินลาย ลวดทองแดงให้มัน ลวดทองแดงนี่ก็ที่เราใช้ปกติก็จะมี bottom นะครับ ก็คือ ลายปริ้นด้านล่างกับ top copper นะครับ copper เป็นทองแดง ผมจะเน้นไปที่การออกแบบแบบทองแดงแบบลายที่เป็น ลายด้านล่างนะครับก็ออกแบบได้สอง สามารถทำได้สองแบบก็คือแบบ ทำลากด้วยตัวเองกับ auto route นะครับ เรากำหนดก่อนก็ได้ S card เราเลือกเป็น bottom นะครับ ทั้งหมดก็คือ power เลือกเป็นอันนี้ให้หมด เพราะเราจะทำให้เป็นด้านล่างอย่างเดียว นี่ก็เป็น setup คร่าวๆนะครับทีนี้เราก็กดตัวเรา begin routing นะครับ คลิกไปเลย มันจะ route ให้เราเองเลย แป๊บเดียวเห็นไหม เสร็จละ เราไม่ชอบแล้วก็ กดเปลี่ยนได้ แล้วแต่เราจะชอบ ให้มันเป็นโค้งก็ได้นะครับ แต่ว่า โค้งเราบอกอีกทีหนึ่งครับ กดซูมเข้าซูมออกได้ เลื่อนที่ cursor หรือเลื่อนที่เมาส์นะครับ หรือว่าจะกดไอ้ zoom out zoom in ก็ได้ โอเค แล้วก็ อันนี้คือการ auto route นะครับ ต่อไป เรา route เองแล้วเราไม่ต้อง auto route โอเค กดที่ตัวนี้นะครับ Track Mode สามารถเลือกขนาดได้ ขนาดตัวทั่วไปก็จะอยู่ที่ 30 ก็ขึ้นอยู่กับสัญญาณไฟฟ้านะครับ ถ้า เป็นแรงดันที่เป็นแรงดันสูงเนี่ย ถ้าเป็นสูงแรงดันสูงแล้วคุณจะใช้ แผ่นปริ้นที่ค่อนข้างจะใหญ่หน่อย เฮ้ย เลือกลายทองแดงที่ให้มันเหมาะสมหน่อย ทำเป็น ทีนะครับก็ ดูจากเส้นสีเขียวเนี่ยว่ามันไปต่อกับตัวไหนง่ายๆเลย กดทีนึง แล้วก็ปล่อยนั่นแหละ อยากให้มันใหญ่หน่อยคลิกขวา Change Tag Style นะครับ อยากให้มันใหญ่บึ้มก็ใส่ ก็บึ้มตามที่เราใส่ไปแล้วคือใหญ่เกินไปนะ ทำให้ดูเฉยๆนะครับไม่ได้ ถ้าแบบนี้ก็กำลังดีเป็นที่เหลือ หรือว่าเราอยากได้แบบโค้ง แล้วก็กดมาที่นี่นะครับ กดมาที่จุดเริ่มต้นเรากด Ctrl ค้างไว้ แล้วเราก็ลากมันก็จะโค้งเท่ไปอย่าง อยากให้มันโค้งให้มันอยู่ตรงนี้แล้วกดเมาส์ทีนึง กดปล่อยทีนึงกดทีนึงแล้วกดต่อแล้วกดอีกทีนึง ต้องให้มันโค้งให้มันวุ่นวายเอาง่ายๆด้วย ตรงๆเลยนี่ปุ๊บ ให้มันสวยนิดนึงไม่ใช่ทำ ไหนทำแล้ว ให้ดูแบบนี้นิดนึงแบบเป็นแบบเหมือนคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยที่เราเห็นกันแบบมีลาย สวยๆงามๆจะเลือกเป็นโค้งก็ได้ ไม่มีใครว่าแล้ว โค้งไป เสร็จแล้ว วิธี กำหนดขนาดเส้นให้มันเป็นขนาดเดียวกันเนี่ยเราคุม ให้หมดเลยหมดเลยไม่ได้แล้วคุมให้เหลือสักนิดนึงให้เหลือไปปลายๆอย่างเงี้ย แล้วก็มาคลิกขวาที่เส้น แล้วก็มาเช็ค tag style นะครับก็กดขนาดที่เราต้องการ ไป50ทีนี้สมมุติว่า ขาของ รูของไอ้เนี่ยมันใหญ่ไป LED แล้วกัน มันจะติดกันเวลาปริ้นออกมา มันจะแคบมากเลย เรามาคลิกที่นี่นะครับ คลิก ที่รูมันนะผมพูดง่ายๆเลย edit pin นะครับ แล้วก็มาเลือก style นะครับให้มันเล็กลง โอเค มันก็จะเล็กลงตามที่เรากำหนด ครับ เล็กลงนะครับ ทีนี้ สามารถดู 3D ได้ Virtual กดคลิกที่ 3D นะครับ 3D Visualizer โอเค มาแล้วตรวจสอบได้ ทีนี้เราจะเขาเรียกว่า ground plane นะครับ ground plane ก็คือการคุม ground นะคุม ลายที่มันเหลืออยู่ที่เป็น ให้คุมลายทองแดงเข้าไปด้วย คือมันจะ ย่นเวลาในการกัดปริ้นนะครับ ก็มากดที่นี่ zone mode มากดที่มุมนะครับ แล้วก็คุมเข้าไป แล้วก็ปล่อยนะครับ แล้วก็เลือกเป็น bottom copper นะครับ เลือกเป็น ground and power กำหนดตอนนี้เป็น 30 นะครับ แล้วแต่เราลองไปเล่นดูนะครับ กดตามผมไปก่อน อันนี้ผมจำมานะครับ ผมปรับลองปรับไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ทีนี้เราก็กดโอเค โอเคนะครับ มันก็มาแล้ว โอ้ย เสียงรถดังมากเลยขออภัยนะ เราจะใส่ชื่อให้นิดนึงก็ได้ กดที่ตัว A เนี่ย พิมพ์ชื่อไป test LED โอเค กำหนดได้ใหญ่เล็กเล็กใหญ่ สูงใหญ่ มาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็หมุนมันนิดนึงหมุนหน่อย ขวานะครับ แล้วก็ mirror ให้มันหน่อยให้มันกลับด้านไม่งั้นเดี๋ยว mirror แกน y นะครับ ให้มันกลับด้านไม่งั้นเดี๋ยวเวลาปริ้นออกมามันจะกลับหัวกลับหาง มันใหญ่ไปแล้วก็เล็กให้มันเล็กลง โอเค ทีนี้มันยังเป็น ไอ้นี่อยู่มันยังไม่เป็นลายทองแดงเราก็คลิก ขวา แล้วก็ bottom copper นะ มันก็จะเป็นสีน้ำเงินละทีนี้มันยังไม่เป็นอิสระก็คือมันยัง คือถ้าปริ้นมาเนี่ยมันจะมองไม่เห็นเพราะว่ามันเป็นลายทองแดง คือเราต้องเอาเนี่ย zone mode มาคุมเหมือนเดิมนะครับ ผมปุ๊บเราก็เลือก เป็น none ก็ได้ ไอ้ตรงนี้เราจะเลือกเป็น empty นะครับ ว่างเปล่าโอเคทีนี้มันก็มาละ มาละนี่เห็นไหม ก็คร่าวๆเป็นเท่านี้นะครับการปริ้น การดู list อุปกรณ์ก็กด view นะครับกด bill of material นะคำนวณให้ เป็นโปรแกรมค่อนข้างที่จะโอเคเลย เวลาไปซื้ออุปกรณ์เราก็ดูตามนี้เลยนะ หรือว่าการ สั่งปริ้นได้เลยรายการอุปกรณ์หรือว่าถ้าเราต้องการปริ้น PCB เราก็ไปหน้า PCB เลย layout นะครับ เราจะปริ้นเป็น ปริ้น layout นะครับ ทีนี้เราจะดู เวลาปริ้นเนี่ยเราต้องกดสเกลให้เป็น 100% นะครับอย่าไปเลือกถ้าเป็น 50 มันจะใหญ่ปริ้นมันเบลอแน่เลย ทีนี้เราก็เลือกเอาที่เราต้องการจะปริ้นก็คือเราต้องการ top เราไม่ต้องการลายด้านบนอยู่แล้วเราต้องการแค่ top copper bottom copper ไม่ต้องติ๊กออกนะครับ edge บอกเราไว้เอาไว้เวลาตัดเวลาอะไรพวกนี้เวลาตัดให้มันตรง เวลาไปตัดกับเวลาเอาคัตเตอร์ไปกรีดมันจะได้ตรง จริงๆไว้แค่นี้ก็พอนะครับ นี่เราก็ให้กลับเป็นเหมือนเดิม ย้ายได้ เลือกเครื่องปริ้น ก็เป็นปริ้นเลเซอร์นะครับ หรือว่าจะปริ้นเป็น PDF ก็ได้ PDF ไฟล์ โอเคแล้วก็กดโอเคนะครับแล้วก็ทีนี้เราก็กดโอเคอีกครั้ง กดโอเคทีนี้มันจะให้เราไปสร้างชื่อไฟล์ละรอแป๊บนึง เครื่องช้านะครับเอาละ โอเคเราชื่อนี้ก็ได้ก็ใส่ ปุ๊บ มันก็จะ generate มาให้เราแล้ว ใช้เวลานิดนึงอ่ะคอมมัน แก่แล้วนะเครื่องนี้เอาสักรุ่นไหนก็ไม่รู้อ่ะ 401N1S นะครับเก่ากึกเลยเครื่องนี้ใช้คุ้มเลย มาแล้วโอเค ก็ได้แล้วนะครับแผ่นปริ้นที่เราดีไซน์ขึ้นมา แผ่นปริ้นเล็กๆวงจรเล็กๆนะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็ลองพิมพ์คำถามไว้ถ้ามีเวลาว่างก็ตอบแล้วก็สมมติแล้วก็ถ้าหากว่ามันไม่โอเคมีข้อผิดพลาดได้ผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ครับ ขอลาก่อนนะครับผม สวัสดีครับ